นี่ราดน้ำตำนัวๆเลยค่ะบาด อืม อืม สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วมาพอกันคือเก้ามาค่ะวันนี้ได้เมนูตำกุ้งสดเนาะค่ะตำหมูยอกุ้งสดค่ะพี่น้องค่ะโตบ่ใหญ่ปานใดค่ะตัวน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องใส่เส้นมะม่าน้ำค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆน้ำกันตำมาแบบเผ็ดนัวเหมือนเดิมค่ะพี่น้องที่ราศีน้ำตำนัวๆเลยค่ะนี่มาลุยค่ะลุย อืมทำลายแตกเนาะค่ะเอากุ้งก่อนเลยค่ะพี่น้องตัวบ่ใหญ่ปานใด ตอนแรกว่าจะก้อยค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่า ถ้าก้อยมันก็ต้องกินกับข้าวเนาะพอดีบ่อยากกินข้าวค่ะพี่น้องกินข้าวไปแล้วเนาะค่ะ ก็เลยได้ตำเอาค่ะพี่น้องค่ะ อืม เสียดายหัวเพิ่นอีกอย่างเป็นคนมักกินหัวกุ้งน้ำค่ะพี่น้องก็เลยบ่เอาออก เอามาแกะกินตอน ในคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ราดน้ำตำนัวๆเลยค่ะบาด อืม อืม นัวมาก สตอ อืม เส้นมะม่าของใจค่ะพี่น้อง บ่มีขนมจีน เลยใส่เส้นมะม่าแทน มันอะไรใบบัวบก ใบบัวบกมากิน แก้ช้ำในเนาะค่ะ อืม เส้นมะม่านี่เพิ่นอยากขาดเนาะค่ะพี่น้อง บ่เหนียวคือเส้นอันข้าวปุ้นเนาะ หมูยอ อืม ตัวหน่อยๆก็แซ่บแซ่บ บ่คืออันหยังบ่ฮู้พี่น้อง ยังอ่อนอยู่ อืม สองตัวเลยค่ะ หวาน มากินในเฮือนยังนำมาอยู่ แมงวันก็ได้ กุ้งไซส์เล็ก แซ่บมาก ก็แล้วแต่แม่ค้ามันจะเอามาขายเนาะค่ะ บางมื้อก็ตัวน้อยบางมื้อก็ตัวใหญ่ มันนี้ได้ตัวน้อยค่ะพี่น้อง ราดน้ำตำนัวๆไปเลยจ้าเนี่ย ได้มาบ่หลายใบบัวบก เนื้อแน่นคือกันเลยค่ะกับตัวเนี่ย อืม แซ่บ อืม อืม แซ่บแฮง อืม